สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำผมปลิวนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็เข้าเมนูเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าเราจะเข้าไปในเมนูเหมือนทุกครั้งที่เราทำอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า prop แล้วก็มาที่คำว่า furniture อืม แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดแล้วก็จะเจอคำว่าอันนี้เนาะ อ่ามันจะเป็นแบบเครื่องประดับเนาะ แล้วเราก็กดตรงคำว่า power บวกนะครับ แต่ว่าเราต้องติ๊กตรง prop ของเครื่องตกแต่งนี้ด้วยนะครับ อ่าให้มันขึ้นขอบสีชมพูแบบนี้ แล้วเราก็กด power บวกเลย อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะปลิวเลย เอ่อ ทรงที่ปลิวได้ดีที่สุดพี่คิดว่าน่าจะเป็นผมทรงหางม้านี่แหละนะครับ อ่า ชุดก็จะปลิวไปด้วยเลยนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายมาก แต่ว่าใครที่อยากทำให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็กด power ลบอ่ะนะ โอเค สวัสดีสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอกระซิบบอกไปก่อนนะครับ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงตอนเดียวจบหรือว่าซีรีส์ยาวหรือเปล่านะครับ เพราะว่ากลัวพากย์ไม่ทันด้วย แต่ว่าถ้าได้ลงยังไงเนี่ยจะแจ้งอีกทีเนาะสำหรับใครที่ผ่านมาแล้วชอบก็อย่าลืม support ให้ช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ